สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ เรามาปิดบ่อกันนะครับ บ่อเป็นชั้นสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นหินข้างล่างเป็นหินกาบ แต่ก็ขุดลึก ขุดลงได้อยู่ตรงนู้นนะฮะแต่ตรงนี้ขุดลงแหละแต่ว่ามันต้องไปยืนฝั่งนู้นแล้วถึงจะเกากลับไปนี่ ถ้าเกิดเราตักมาเนี่ยมันเหมือนว่ามัน สวนทาง ถ้าเกิดเรา ลงไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วเกากลับไปอ่ะได้แต่ทีเนี้ยพื้นที่มันแคบ และอีกอย่างอ่ะเจ้าของเขาบอกว่าเอาแค่นี้ก็ได้ถ้าเกิดมันไม่ไหวจริงๆอ่ะนะ ถ้าเกิดไม่ไหวจริงเอาแค่นี้ก็ได้ระดับนี้ก็ได้แต่ทีนี้เราพยายามเอาขึ้นมา เพราะว่าดินปิดบ่อมันขาดดินปิดบ่อมันขาดเราพยายามเอาขึ้นมาอีกหน่อยนึง แล้วก็ได้เพิ่มความลึกให้กับ สระเจ้าของเขาอีกหน่อยนึงนะฮะ ก็เดี๋ยวเราขุดตรงนี้เสร็จเราก็ถ่ายน้ำจากสระเก่าลงมาแล้วก็ ลอกสระเก่าต่อนะครับวันนี้อาจจะพูดไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่งั้นง่วงนอนมากเลยมันนอนไม่ค่อยเต็มอิ่มไม่รู้เป็นไงนอนไม่ค่อยหลับ เอาไปดูกันนะฮะดูกันยาวๆเลยนะครับ เวลาปิดสระนะครับก็ ปิด สำคัญที่สุดก็คือทางขึ้นนะ ทางขึ้นทางลงนี่แหละนะครับ เพราะว่า ทางขึ้นทางลงเนี่ยมันเป็นดินใหม่นะครับ เราปิดเป็นดินใหม่ ถ้าเราปิดไม่ดีเนี่ยเกิดน้ำขัง แล้วมันเกิดน้ำเซาะนะครับมันจะทำให้ ไอช่องดินที่เราปิดเนี่ยมันถลายลงสระหมดเลยนะฮะ เพราะว่า เห็นหลายคนแล้วนะครับเห็นหลายคนหลายเจ้านะครับที่ ผิดพลาดตรงนี้ไปนะครับ เห็นน้องๆพี่ๆเพื่อนๆที่ขับรถขุดนะ ก็ปิดสระลึกๆนะแล้วก็ผมว่าบางทีก็ ไปซ้ำงานเขาอะไรเงี้ยก็ไปทำทีเดียวเขาอย่างเงี้ยเขา ก็มีคน มีเจ้าของที่เขา <coughs> มาพูดให้ฟังนะครับมาพูดให้ฟังว่า เหมือนไม่เชิงตำหนิหรอกแต่เขามาจี้เราไง เขามาจี้เราว่า ปิดให้มันดีๆนะเดี๋ยวมันไหลลงสระเหมือนบ่อพี่ชายบ่อน้องชายหรือบ่อเพื่อนพี่น้องเขาอะไรเงี้ย นะครับ เพราะว่ามันมีกรณีลักษณะแบบนี้เยอะนะครับ ที่ว่าขุดแล้วปิดสระไม่ดีแล้วมันดินมันไหลลงอ่ะ พอมันไหลลงมันไหลแค่ช่องทางที่เราขึ้นขึ้นลงลงนี่แหละ ที่ว่าเราให้รถดำลงลงขึ้นเนี่ยนะครับ เพราะว่ามันเป็นดินเดิมเราตักออกไปเนาะมันเป็นดินใหม่ถมเข้ามานะครับ คือบางคนอาจจะเอาขี้เลนหรือเอาดินเปียกมาปิดเนี่ยมันเหยียบไม่แน่นไง มันเหยียบไม่แน่นไม่อยู่ไงมันก็เลยทำให้ เวลาหน้าฝนแล้วมันเซาะนะครับพอน้ำเต็มแล้วมันเริ่มที่จะละลายลงนะ บางจุดก็ละลายแต่บางจุดก็ เวลาเราปิดอะ ดินใหม่กับดินเก่าเนี่ยดินใหม่ที่เราถมเข้าไปเนี่ยเราต้องปิดให้มันสูงกว่าดินเก่านะ บดอัดให้แน่นแล้ว ปิดให้มันสูงกว่าดินเก่า ประมาณ ถ้าเป็นไปได้อะเกือบเกือบเมตรเลยดีกว่านะ เพราะว่ามันทรุด และอีกอย่างอ่ะ เรื่องรองน้ำนี่สำคัญที่สุดนะครับ เรื่องรองน้ำนี่สำคัญที่สุด เพราะว่าถ้าเกิดมีน้ำขัง ปากสระที่เราขึ้นลงเนี่ย มันก็ เป็นเหตุให้ มันไหลลงสระได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องระวังตรงนี้ให้ดีนะครับ ต้องแก้ไข ใครที่แบบ ยัง นั่นอยู่นะครับ ต้องพัฒนาตรงนี้นะฮะ อันนี้พูด สมัยก่อนไม่ใช่ว่าผมไม่เคยผมปิดแบบนี้แหละปิดลักษณะแบบ ลวกๆนะไม่ได้เน้นตรงนี้นะครับไม่ได้เน้นเรื่องทางขึ้นทางลง นะไม่ได้เน้นให้มันดีอ่ะ มันก็เลยทำให้ ความผิดพลาดนะครับความเสียหายตรงนี้เราก็ เอามาพัฒนา ปรับปรุงแก้ไขนะครับผลงานตัวเราเองนะ มันส่งผลดีต่อ งานต่ออาชีพของเรานะครับ เพราะฉะนั้น เจ้าของที่เขาเสียตังค์นะครับเขาก็อยากได้ งานที่มันดี นะครับ ไม่จำเป็นต้องสวยมากสวยเกินไปแต่ว่างานต้องได้มาตรฐานด้วยนะครับ ไม่ถล่ม หนึ่งเลยไม่ถล่ม นะครับอันดับแรกเลยอันดับต้นๆเลย สวยไม่ต้องมากหรอก สมัยก่อนเนี่ยตอนที่ผม เริ่มที่ว่านั่นแรกๆอะ เริ่มที่ขุดสระไปแรกๆโอ้ยเน้นสวยมากเลย เน้นสวยโอ้ตื่นตั้งแต่เช้าตัด slope ปาด slope เคลียร์พื้นที่ ให้มันสวยให้มันโดดเด่น แต่ไม่มีประสิทธิภาพของงาน ทำให้งานเสียหาย เรื่องจัดระบบน้ำเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ อ่านดิน เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะสำหรับมือใหม่นะฮะ เพราะว่าเราต้องอ่านดินให้ถูกว่าดินลักษณะแบบนี้มันถล่มง่ายไหม มันสามารถที่จะ ไม่ถล่มได้ไหม นะครับเราต้องอ่านดินให้ถูกแล้วก็ พยายามสังเกตดู นะครับ ได้อย่างเนี่ย บางครั้งเนี่ยนะ เรื่อง งานรับจ้างเนี่ยเราเน้นบริการนะบางคนเน้นบริการคือ ไม่อยากจะเถียงเจ้าของไม่มีใครเขาอยากเถียงเจ้าของที่ไม่มีใครเขาอยากเถียงคนที่จ้างเราหรอก แต่ว่า บางครั้งเนี่ยเราต้องอธิบายเขาได้ฟัง อธิบายเขาได้รับรู้ว่า เนี่ยที่ทำลักษณะอย่างที่ เขาบอกเนี่ย มันจะทำให้งานเสียหายได้นะครับ มันจะทำให้งานถล่มได้ งานเสียหายนะครับ บางครั้งเนี่ยเขาก็อยากได้สระที่มัน slope น้อยที่สุดเพื่อที่จะเก็บน้ำได้เยอะนะครับ เพื่อที่เก็บน้ำได้เยอะนะครับ อันนี้พูดถึงเจ้าของบางคนนะครับ แต่ คนขับบางคนก็ อย่างว่าไม่กล้าเถียงไม่กล้านั่นก็ทำอย่างที่เขาบอก นะครับ แต่ถ้าเราทำเสร็จเรียบร้อย ย้ายรถกลับอะไรกลับมันจะพังก็เรื่องของมันนะครับเพราะว่าเขาสั่งเรา แต่ กำลังทำอยู่ อยู่ดีๆเกิดถล่มขึ้นมานะครับ ใครที่ลำบากก็คือคนขับนี่แหละลำบากสุด การแก้งานเนี่ยมันสิ่งที่ลำบากมากครับเป็นสิ่งที่เหนื่อยลำบากเสียเวลานะครับแล้วก็ คนที่มาดู ไม่เข้าใจ อาจจะตำหนิเราอาจจะเอาเราไปพูด ในมุมมองที่เสียหายได้นะครับ เพราะฉะนั้น เราเถียงได้เราก็เถียงไม่ใช่ว่าเราเถียง เราแค่อธิบายให้เขาได้รับรู้ว่าได้ฟังนะครับ ว่าสิ่งที่เขาออกแบบให้เราเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะครับมันจะทำให้งานเสียหายเสียเวลาเสียกับเงิน เสียกับเงินไม่ใช่เงินเราก็เงินเจ้าของที่นั่นแหละเราก็ต้องอธิบายของเขาในมุมมองที่เรานะครับ ให้ความรู้เข้าไปด้วยแล้วก็ ไม่ให้เขาเสียตังค์มากกว่า นะครับอย่างที่เขา สั่งงานออกมานะฮะ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาความเป็นจริงมาพูดนะครับเพราะว่า คนที่ทำคนที่มีประสบการณ์ก็คือเรานะครับ เราต้องมั่นใจตัวเองว่า มันทำแล้วมันสามารถ ที่จะไม่เสียหายหรือว่าทำแล้วทำตามคำสั่งแล้วเสียหายเนี่ยเราก็ต้องแย้งหน่อยก็ต้องแย้งหน่อยนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาสั่งแบบไหนก็แบบนั้นนะครับ เมื่อก่อนผมไม่กล้าเถียงเขาเหมือนกันนะครับสมัยก่อนสมัยที่เราอายุน้อยนะ ซึ่งการเถียงเนี่ยการเถียงเจ้าของที่เนี่ยมันมีหลายรูปแบบนะครับ เถียงแบบไม่มีคำอธิบาย อันนั้นก็คือ มันจะทำให้เจ้าของที่ไม่รับรู้ความรู้สึกในใจของเรา ว่าเราหวังดีกับเขานะครับ เพราะว่าเราไม่มีพื้นฐานในการอธิบายงาน ไม่มีประสบการณ์นะครับ แต่ถ้าเราเถียงเขา เรามีประสบการณ์ เราเถียงเขาในมุมมองที่ save สตังค์ให้เจ้าของที่ มุมมองที่ดี อธิบายที่ดีนะครับ เจ้าของที่ต้องเข้าใจเรานะครับ เจ้าของที่เข้าใจเรา เขาก็จะทำตามเรานะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ การทำงานเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับการพูดจา การอธิบายนะครับ แล้วก็การมองคน และอีกอย่างหนึ่งก็คือความอดทน ความอดทนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกอะ แต่ละสถานที่ แต่ละเจ้าไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะยึดอาชีพนี้นะครับ ทำงานชาวบ้านเนี่ย เราต้องมีความอดทนนะครับ อันดับแรกต้องมีความอดทน อดทนมากนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณนะครับ พี่ๆเพื่อนๆชาวรถขุดนะครับ แล้วก็ใครที่ผ่านเข้ามาดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากคอมเมนต์คนละคอมเมนต์นะครับ ว่ามีประโยชน์นะครับ เดี๋ยวดูกันคลิปหน้านะครับ ว่าผมจะทำไปด้วยแล้วคุยเรื่องอะไรให้ FC ได้ฟังกันนะฮะ